คุณจะหาเงินได้มากเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับว่า คุณคลุกคลีกับคนราคาเท่าไหร่ ถ้าคลุกคลีกับคนราคาแพง เงินในกระเป๋าของคุณจะเพิ่มขึ้น ถ้าคลุกคลีกับคนราคาถูก เงินของคุณจะถูกดูดออกไป เงินคือพลังงาน เงินในกระเป๋าของคุณจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ขึ้นอยู่กับว่า คุณดึงดูดพลังงานแบบไหนเข้ามาในชีวิต